สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 12 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 0 กับ 3 8 0 8 1 8 2 8 6 8 4 8 5 8 6 8 8 1 0 1 1 1 3 1 6 1 8 1 9 เนาะอันนี้มันมีเบิ้ลเด้อ 4 8 8 8 1 5 0 8 1 3 8 0 จับคู่กับ 8 1 1 8 0 3 3 0 3 1 1 3 8 3 3 8 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 1 กับ 4 2 กับ 5 1 0 1 1 1 2 1 4 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 4 4 5 4 7 4 9 2 4 7 7 5 1 2 4 5 1 1 2 จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 2 2 1 4 5 5 4 5 1 1 5 เนาะ อย่าลืมนะทุกแนวทางเราเน้น 1 นะคะ 1 กับ 4 เด้อ ตั้งแต่นี้เคอีจีนห้างเสงนะ เน้น 1 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ไม่ 1 กับ 4 ก็ 1 กับ 8 เด้อ โชคดีทุกคนค่ะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ